ทุกคนกำลังดูช่อง MickiePP และในคลิปนี้ฉันก็จะมาพูดถึง patch Zenless Zone Zero หนึ่งจุดสี่ ที่กำลังจะอัปเดตในเร็วๆนี้ ซึ่งใน patch นี้บอกเลยว่ามันมีอะไรที่อัปเดตเยอะมาก ซึ่งถ้าใครไปดูไลฟ์ที่เขาไลฟ์มาแล้วเนี่ย มันจะระยะเวลาประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมง ถ้าไปดูเองเนี่ย เนื้อหาจะค่อนข้างแน่นเลย แน่นแบบแน่นมาก เพราะฉะนั้นในคลิปเนี้ยฉันจะขอเป็นสรุปเนื้อหาที่สำคัญสำคัญ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้พูดถึงเนาะ อาจจะเป็นพวกแบบเนื้อเรื่องหรืออะไรที่ไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นเกมมากๆแล้วกัน แต่ว่าอะไรที่มันเป็นสำคัญสำคัญอัปเดตใหญ่ๆ เดี๋ยวจะใส่รวมมาในคลิปนี้ให้หมดเลยสำหรับใครที่ไม่อยากดูทั้งหมด หรือว่าอยากจะดูแค่บางช่วงเดี๋ยวฉันจะใส่เวลาที่เป็น time stamp ไว้ให้ละกันสำหรับคนไว้กดข้ามเนาะ เริ่มจากโหมดเนื้อเรื่อง ในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีเอ่อพวกภารกิจที่เราต้องเข้าไป แล้วมันจะเป็นการเดินโหมดทีวี จากที่เขาอธิบายในไลฟ์เขาบอกประมาณว่าโหมดทีวีอ่ะจะเปลี่ยนแล้วจากที่เราจะต้องเดินในโหมดทีวีมันจะกลายเป็นเอาตัว Bangboo ไปเดินในโหมดทีวีแทน มันก็จะเป็นเหมือนการเอา Bangboo ไปเดินสำรวจ map อะไรประมาณนั้น ซึ่งอันนี้เขาปล่อยมาแค่นี้เนาะฉันก็ยังไม่รู้ว่ารายละเอียดอ่ะมันจะเป็นยังไงละกัน แล้วก็เขาพูดถึงว่าถ้าใครที่ยังชอบโหมดทีวีแบบเก่าอยู่ สามารถที่จะกดสลับกลับไปเล่นโหมดทีวีได้ ถ้าสำเร็จคำขอหลักไปแล้ว ซึ่งอันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจว่าสรุปคือต้องผ่าน quest ก่อนแล้วกลับไปเล่น หรือว่ามันสามารถเลือกได้เลยอ่าเดาว่าเดาว่านะ น่าจะเลือกได้เดาเฉยๆอ่าอันนี้ไม่แน่ใจ ตัวละครใหม่ใน patch หนึ่งจุดสี่ ก็จะมีตัวละครใหม่ที่เข้ามา สอง ตัวนั่นก็คือ Miyabi กับ Harumasa ซึ่งจริงๆ Miyabi เนี่ยเป็นตัวที่คนพูดถึงเยอะมากๆ แต่ว่าฉันต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้จะไม่อยากแตะ Miyabi เยอะแล้วกัน ทั้ง Miyabi แล้วก็ Harumasa เนื่องด้วยที่มันเป็นตัวละครใหม่เนาะ แล้วตอนนี้ฉันก็มีข้อมูลแค่เท่าที่ในไลฟ์แล้วก็มีข้อมูลจาก Creator Server ซึ่งมันยังไม่ได้เป็น Final อ่ะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคต เพราะฉะนั้นจะขอแค่แบบแตะนิดแตะหน่อยแล้วกัน ก่อนที่จะไปพูดถึงตัวละคร Miyabi ก่อนอื่นต้องบอกว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมาจากเซิร์ฟเวอร์ Creator Beta เนาะไม่ใช่เวอร์ชันที่เปิดจริง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน หรืออาจจะมีบางอย่างที่ไม่ตรงไปบ้างอะไรประมาณนั้นก็ให้ดูคร่าวๆ หนึ่ง สิ่งที่ฉันคิดว่าไม่เปลี่ยนแน่ๆ ตัวละครนี้จะเป็นธาตุผิดปกติ แน่นอนว่าตอนแรกก็มีการพูดกันเยอะนิดนึงว่ามันอาจจะมาทับกับเอเลนหรือเปล่าไปทับกับหลามอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้มันทับอ่ะเนาะก็เลยเอา Miyabi เป็นธาตุผิดปกติซะเลย สรุปคือตอนนี้ธาตุผิดปกติเยอะไปหมดเลย เยอะมากแต่ก็นะมันคงเป็นช่วง meta ของธาตุผิดปกติ แล้วก็สิ่งที่น่าจะไม่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือธาตุครับธาตุของ Miyabi เนี่ยไม่ใช่ธาตุน้ำแข็ง แต่เป็นธาตุเยือกแข็ง
Huh?
เท่าที่อ่านความสามารถแล้วก็ที่เขาอธิบายไว้ในไลฟ์เนี่ยธาตุน้ำแข็งกับธาตุเยือกแข็งเนี่ยสามารถใช้ buff อะไรที่เกี่ยวกับน้ำแข็งอ่ะก็จะมาเพิ่มความสามารถให้กับเยือกแข็งอย่างเช่นเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งคิธาตุน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าลดต้านทานน้ำแข็งก็จะทำให้เยือกแข็งอ่ะมันมีผลไปด้วยประมาณนั้นมันมันจะมีสิ่งที่แตกต่างเนี่ยสัญลักษณ์ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปคล้ายๆเยือกแข็งนั่นแหละเอาเป็นว่าเราจะเรียกมันว่าเยือกแข็งละกันมันก็จะมีการแบบพอมันติด anomaly ใช่ไหมเอฟเฟกต์มันก็จะปึ๊บนี่มันก็ติดเป็น frost burn ก็จะเป็นคำใหม่เนาะขอใส่รายละเอียดเพิ่มนิดหน่อยคือหลักการเล่นของตัวละคร Miyabi เนี่ยหลักๆอ่ะมันจะเล่นกับลูกไฟที่อยู่ข้างใต้รูปตัวละครครับอ่าลูกไฟนั่นที่เราเห็นอ่ะมันจะเป็นการชาร์จซึ่งชาร์จหนึ่งลอง ชาร์จหนึ่งก็ปล่อยคลื่นใช่ไหมชาร์จสอง ปล่อยคลื่นเหมือนกันแต่ว่าแรงกว่าเดิมแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมอ่าต่อมาจะเป็นชาร์จสาม นี่ชาร์จสามจะอลังการหน่อย ประมาณนี้อันนี้คือชาร์จสามอ่ามันก็อลังการแล้วก็ค่อนข้างจะแรงแล้วที่สำคัญมันกว้างมากอ่า ทีนี้วิธีการเก็บที่ที่ตอนนี้เก็บได้แล้วกันมันคือเล่นกับตัวละครที่ทำ disorder ได้เพราะว่าการ disorder จะทำให้ชาร์จขึ้นมาสองก้อนคือถ้า Miyabi เก็บด้วยตัวเองอะในในตอนนี้นะมันคือถ้าเกิดว่าเก็บด้วยตัว Miyabi เองอะหนึ่งก็คือทำให้ติด Frostburn อ่าพอติด Frostburn ปุ๊บจะได้หนึ่งลูกใช่ไหมชาร์จใช่ป่ะแล้วก็กด อี เอ็กซ์ กด อี เอ็กซ์ เนี่ยจะได้สองลูกกดสองทีก็ได้สี่ลูกซึ่งมันเป็นต่อเนื่องกันเนาะ อี เอ็กซ์ ในตอนนี้นะถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บด้วยตัว Miyabi ล่ะเราเก็บด้วยตัวอื่นมันใช้การ disorder ครับตัวละครใดก็ตามในทีมทำ disorder จะให้ชาร์จสองชาร์จแบบนี้อ่ะ อ่ะเนี่ย disorder ใช่ปะ ลูกแก้วขึ้นมาเป็นสามเม็ดถ้าเราทำอีกทีนึงปึ๊บ ก็จะได้เป็นห้าเม็ดถ้าเกิดว่าจะเล่นแล้วแบบรู้สึกว่ามันน่าจะน่าจะนะถ้าตัวออกมาเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงที่จะเล่นต้องเล่นกับยานางิมันถึงจะเก่งโอเคแตะแค่ประมาณนี้แล้วกันฉันจะไม่ขอพูดถึงอะไรมากมายเนาะอ๋อเดี๋ยวแตะนิดนึงเรื่องท่าทางของมันละกันความอลังการเดี๋ยวไปลองลองตีเลยดีกว่าก็เดี๋ยวจะให้ดูความสามารถของ Miyabi ใน Creator Beta Server นี้หน่อยละกันว่าเวลาสู้จริงเนี่ยมันจะประมาณไหน อ่า ตัวละครต่อมาก็คือ Harumasa ซึ่งอย่างที่บอกว่าฉันจะขอแตะแค่นิดเดียวแล้วกันคือ Harumasa เนี่ยจะเป็นตัวที่มีดาบและธนูเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นเนี่ยเท่าที่ฉันไปทดลองมาในเซิร์ฟเวอร์ Creator Beta เนี่ยนะมันคือฉันไม่ได้ศึกษาจริงๆด้วยแหละมันแอบเล่นยากนิดนึงคือมันต้องดูแบบดูสถานะต่างๆดูแบบดอกธนูบนพื้นอะไรเงี้ยเวลาเรากดอย่างเงี้ยเรากด X ใช่ป่ะเนี่ยมันจะมีสายฟ้าใช่ป่ะเราต้องแบบต้องระเบิดมันอะไรประมาณนั้นแบบชาร์จยิงใช่ไหม เนี่ยแล้วมันก็จะไประเบิดมันก็มีวิธีการเล่นอันนี้คือตัว X mark ใช่ป่ะถ้าเราตีมันจะพุ่งไปตีอ่าเนี่ยมันจะพุ่งไปตีหลังจากเรายิงธนูอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็คือตัวของ Harumasa ซึ่ง Harumasa เนี่ย เป็นตัวโจมตีรุนแรงสายฟ้า มันอาจจะประหลาดนิดนึงนะ ตอนนี้คือเหมือนตัว Harumasa เขาจะออกแบบมาให้สามารถเล่นกับตัวธาตุผิดปกติได้ อ่า มันจะเป็นตัวโจมตีรุนแรงตัวแรกในเกมที่เอาไว้เล่นกับธาตุผิดปกติ ซึ่งมันเป็นเนื้อหาใน Creator Beta เนาะ ฉันไม่ขอลงลึกแล้วกัน เพราะมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ อ่า แต่ให้ดูท่าของของตัวละครก่อนละกัน ถ้างั้นเราไปดู gameplay จริงของ Harumasa กันเลยดีกว่า อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือตัว Harumasa เป็นตัวโจมตีรุนแรงไฟฟ้าเกรด S ที่ผู้พัฒนาประกาศแจกฟรีให้กับทุก ไอ ดี ที่ล็อกอินนะครับ ตั้งแต่อัป patch ถ้าเกิดว่าใครล็อกอินเข้ามาก็จะอยู่ในช่วงเวลากิจกรรม แล้วก็จะได้ตัวอาซบะ Harumasa ฟรีๆไปเลยนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีคนถามถึงว่าถ้าเกิดว่า patch ใหม่เนี่ยอัพแล้วอ่ะตัวไหนจะเข้าตู้ก่อนกันระหว่าง Harumasa กับ Miyabi ทางผู้พัฒนาเกมเลยประกาศว่าทำไม why not both ทำไมไม่เอาทั้งสองตัวเข้าไปพร้อมกันเลย เขาก็ประกาศไปที่เรียบร้อยแล้วว่า เขาจะเอาทั้ง Miyabi Harumasa ประจำตัว Miyabi ประจำตัว Harumasa เข้าไปในตู้พร้อมกันตั้งแต่วันแรกที่อัพ patch หนึ่งจุดสี่ ไปจนจบเลย อ่า ก็อันนี้เป็นที่ประกาศชัดเจนแล้วไม่น่าเปลี่ยนอันนี้ อ่า เพราะอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลจาก Creator Beta นะ ข้อมูลจาก Live หลังจากพูดถึงตัวละครไปแล้วก็จะมี Bangboo Bangboo ที่จะเข้ามาใน patch หนึ่งจุดสี่ นี้ก็คือ Bangboo ประจำฝ่าย Section หก ซึ่งเป็นธาตุไฟฟ้า ถือเป็น Bangboo ประจำฝ่ายตัวแรกในเกมที่ไม่ใช่กายภาพนะ คือก่อนหน้านี้เราจะมีตัวอื่นๆประจำฝ่ายอื่นเป็นกายภาพหมดเลย ตัวนี้จะเป็นตัวแรกครับที่เป็นไฟฟ้า ประเด็นคือต้องเล่นกับตัวที่เป็นอยู่ใน Section หก แล้วต้องทำให้ติดสถานะชาร์จไฟฟ้าได้ อ้าว นั่นแปลว่าเอาจริงนะ เรียกว่าจะออกแบบมาเพื่อยานางิเลยก็ไม่เชิงนะ เท่าที่ดูนะ ก็ใครอยากจะลองเอาไปเล่นกับ Harumasa ก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นกับ สอง ตัวนี้อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ต่อมาก็จะเป็น Disc ใหม่ คือ Disc ใหม่อันนี้นะ Branch and Blade Song อันนี้คือเป็น crit damage แล้วถ้าการควบคุมถึงเท่านี้จะเป็น crit damage แล้วก็เป็นแช่แข็งน้ำแข็งแตกอ้าวพูดง่ายๆ เห็นแบบนี้เรียกว่าเป็น Disc ประจำตัวของ Miyabi เลยก็ว่าได้ เอ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะไปใช้กับหลามก็ได้ เพราะว่าจริงๆ การทำการควบคุม anomaly ให้เกิน ร้อยสิบห้า นี่มันไม่ได้ยากนะครับ มันไม่ขนาดนั้น มันน่าจะถึงนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Astral Voice อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียก support รวดเร็วแล้วจะได้ความเสียหายร่วมกันทั้งทีม ตัวละครตัวเดียวที่สามารถเรียก support รวดเร็วได้มากกว่าตัวอื่น คือไรเดอร์เป็นตัวเดียวเลยในเกม เพราะว่าถ้าเกรดถึงสีม่วงปุ๊บจะสามารถเรียก support รวดเร็วได้ทันที อันนี้เฉยๆอาจจะไม่ได้ใช้ครับ อันนี้อันนี้อาจจะเป็น disc หลักที่สำหรับคนที่เล่นหรือว่ามี Miyabi อาจจะต้องเปิด Branch and Blade อันนี้มาแทนเนาะ ต่อมาฉันก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับพวกระบบที่มีการอัปเดตใหม่ๆ ดันใหม่ๆ กิจกรรม แต่นี้แต่หน่อยที่เป็นเกี่ยวกับพวก gameplay แล้วกัน อย่างแรกเลยก็คือกิจกรรม Into that pale wasteland ไม่ไม่รู้ว่าจะชื่อนี้หรือเปล่าตอนมาเปิดนะ เอาเป็นว่ากิจกรรมเนี้ยจะเป็นกิจกรรมที่เราเข้าไปแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นสำรวจเหมือนสำรวจอารมณ์แบบ Hollow Zero แต่มันมันไม่ใช่ Hollow Zero อ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นโหมดกิจกรรมซึ่งเอ่อในเซิร์ฟเวอร์ Creator Beta ก็ยังไม่ได้มีให้ทดลองอ่าแต่ว่าใน Live Patch เนี่ย เขามีภาพออกมาให้เราดูแล้วกันว่ามันจะเป็นการสำรวจพื้นที่อ่ะเนี่ยตามที่เห็นเลย แล้วก็จะแบบมีพื้นที่ลับที่เราต้องส่อง มันจะเป็นแบบพื้นที่คล้ายๆเขาวงกตพิศวงไม่รู้ว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาบอกว่าบางที่อ่ะมันเหมือนจะไปไม่ได้ แต่ถ้าเราสามารถส่องมันจะแบบสลับพื้นที่ให้มันไปได้ มันก็อารมณ์เหมือนแบบเขาวงกตอะไรประมาณนั้นอ่ะเขาตั้งชื่อภาษาไทยอย่างนี้ ดินแดนอันรกร้างที่ปราศจากชีวิตใด ในโหมดกิจกรรมนี้เขาบอกว่ามันจะมีพวกอุปกรณ์ที่จะทำให้ตัวละครสองตัวนั้นเก่งขึ้นในระหว่างที่สำรวจนั่นก็คือ Miyabi กับยานางิ คำถามคือแล้วถ้าไม่มีอ่ะไม่มีคำตอบครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเขาพูดประมาณนั้นว่า เขาบอกว่ามันจะมีใบอนุญาตซ้อมรบจะนำไปเสริมอุปกรณ์เพื่อทำให้ Miyabi กับยานางิเก่งขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีคือหรือหรือถ้ามีสองตัวเลยก็คือมันก็อัพทั้งสองตัวแหละครับ ประมาณนั้นอันนี้ก็คือกิจกรรมแรก ต่อมา Hollow Zero ใหม่ Hollow Zero ใหม่ แดนรกร้าง อ่า อันนี้ฉันบอกเลยว่า ทุกคนคุ้นๆกับอันนี้ไหมการตื่นตัวของอีเทอร์ ฉันจะบอกว่าฉันไป test มาแล้ว โหดจริง อารมณ์เหมือนตอนที่เราลงดอกไม้ความเข้มข้นเก้าอ่ะ ประมาณนั้นเลย มันก็จะโหดมากๆ แต่ว่าฉันจะไม่ไม่กดความเข้มข้นเก้าแล้วกัน เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าข้างในอ่ะมันประมาณไหน ก็คือพอเข้ามาปุ๊บนี่มันจะมีพวกตัวที่แบบให้เลือกอุปกรณ์เสริมความสามารถ คือในโหมดเนี้ยจะมีอุปกรณ์เสริมความสามารถ agent ฉันต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันนั้นมี agent แค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับที่จะมีอุปกรณ์ที่ทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นแบบเปลี่ยนท่าไปเลยอ่ะแบบนี้เข้าไปดูกัน อันนี้ฉันเลือกอุปกรณ์ยานางิมายานางิจะเปลี่ยนท่าทางครับตอนชาร์จ อ่า แล้วก็นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ตัว R ตรงนี้เมื่อกี้ที่กดคือ Bangboo แบบกดใช้ คือกดได้เลย ก็จะเรียก Bangboo ออกมาเลย แล้วหลังจากที่ Bangboo ตีเสร็จ ตัวละครเราจะทำการ support รวดเร็วครับ ฉันเลือกอุปกรณ์พิเศษของยานางิมา เวลากด skill อี เอ็กซ์ นั้นยานางิจะทำท่าแปลกๆนิดนึงก็คือแบบนี้ ปั๊บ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 ปัง อ่าเอาใหม่ ปั๊บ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 ฟ้าผ่า จริงๆ มันไม่ได้มีแค่ยานางิเนาะอย่างที่บอกว่าตอนนี้จะมี สี่ ตัว เดี๋ยวจะไปให้ดูแล้วกันว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่ะพูดถึงอันนี้นิดนึงก็คือเลโซเนียมที่อยู่ในโหมดนี้จะเป็นเลโซเนียมที่แตกต่างออกไปจากเลโซเนียมปกติเวลาเราลง Hollow Zero อันนี้ก็ไม่ลงลึกเนาะมาอ่านเองแล้วกัน แล้วก็ในตัวโหมดเนี่ยถ้าว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นๆวิธีการเล่นแบบนี้นะ เหตุการณ์บังเอิญคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนวะอ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละครับนี่ อ่าเสียงลึกลับ อ่าเวลาจบห้องปุ๊บจะมีให้เลือก warp ว่าจะไปไหน อันเนี้ยประมาณเนี้ยนี่ มีโอกาสลุ้นรับอุปกรณ์พิเศษอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งอุปกรณ์พิเศษอย่างที่บอกมันมีแค่สี่ตัวนะอ่าแล้วพอจบห้องมันก็จะมีเนี่ยอ่าให้เลือกใช่ไหมว่าเราจะไปห้องไหนนี่คือ Hollow Zero ใหม่แดนรกร้างประมาณนี้พอเราเข้ามาในโหมดนี้ แล้วเราเลือกตัวละครตรงนี้เนาะเราจะเห็นฟังก์ชันตรงนี้ปรับความแข็งแกร่ง อันนี้มีไว้สำหรับแบบคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้อัพตัวละครเยอะอะแบบว่าตัวละครเราเลเวลน้อยไม่มีทรัพยากรในการอัพหรือกับบางคนที่แบบเล่นมานานแล้วแต่บางตัวไม่ได้อัพแต่มันต้องใช้หรืออะไรก็ตามอ่ะการกดปรับความแข็งแกร่งเนี่ยจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมาเลยอ่ะก็คือเราไม่ได้อัพแต่ตัวก็เก่งเหมือนจะใช้ได้แค่บางโหมดนะเท่าที่เห็นนะทีนี้ตอนเรากดเลือกตัวละครในนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นเฉพาะใน Creator Beta หรือเปล่าในไลฟ์อาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็คือขึ้นเป็นทดลองใช้ครับแล้วก็มีสัญลักษณ์อันเนี้ยที่เป็นสีเงินเงินสัญลักษณ์สีเงินเงินอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของการปลุกศักยภาพปลุกศักยภาพก็คือเอฟเฟกต์ใหม่ที่พูดไปเมื่อกี้ที่ยานางิแทนที่จะแทงลงมามันเอาสายฟ้าฟาดลงมาก่อนเราก็มาอ่านปลุกศักยภาพก็จะมีสี่ตัวมันก็จะเปลี่ยนท่าทางไปเลยอะประมาณนั้นแบบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เนี่ยทิ้งหมอกหรือเปลี่ยนท่าเปลี่ยนแอนิเมชันเพิ่มความสามารถทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นเพราะฉะนั้นฉันว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าน้องหลามเกือบจะถูกทิ้งไปแล้วนะตอนนี้ก็น่าจะไม่ถูกทิ้งเพราะว่าน้องหลามก็ได้ buff มาเหมือนกันครับเวลาเข้ามาเล่นใน Hollow Zero ใหม่อันนี้สามารถจะได้รับอุปกรณ์พิเศษและพัฒนาน้องหลามให้เก่งขึ้นไปอีกที่ฉันแปลกใจก็คือบิลลี่แกมายังไง บิลลี่เป็นตัวเกรด A ตัวเดียวที่สามารถปลุกศักยภาพได้ใน patch หนึ่งจุดสี่ ซึ่งสำหรับใครที่ปั้นบิลลี่เอาจริงๆบิลลี่ถ้าไม่มีปลุกศักยภาพก็เป็นตัวที่คนไม่ค่อยเล่นเรียกว่าเป็นตัวที่ไม่ถูกหยิบมาใช้สักเท่าไหร่แล้วกันครับอัตราการปั้นเนี่ยค่อนข้างต่ำแต่ตอนนี้นะพอเข้ามาอยู่ใน Hollow Zero ใหม่ถ้าใครไม่มีหลามไม่มียานางิไม่มี Miyabi จะว่าอาจจะต้องมองบิลลี่แล้วนะเพราะว่าบิลลี่เนี่ยปลุกศักยภาพได้นะใน Hollow Zero ใหม่ประมาณนั้นก็ครบสี่ตัวพอดีครับใน patch หนึ่งจุดสี่ นะต่อมาก็จะเป็นการท้าทายใหม่นี่ที่อยู่ตรงนี้ศึกวิกฤตก็คือเอ่อมันจะประมาณเนี้ยนะก็คือมันจะมีให้เลือกบอสสามตัวถ้าเราจะสู้เราจะไม่สามารถใช้ agent ซ้ำกันได้เท่ากับว่าเราต้องมี agent ทั้งหมดเก้าตัวนะเราต้องมี Bangboo สามตัวเราถึงจะสามารถผ่านสามอย่างนี้ได้นะคือศึกวิกฤตเนี่ยมันจะเอ่อตีทำ damage บอสเนี่ยจะไม่มีวันตายแต่ว่าเราจะทำ damage ไปเรื่อยเพื่อเก็บคะแนนอ่ามันจะมีเนี่ยหกพัน หมื่นสี่ สองหมื่นอ่ะก็ประมาณนั้นนี่ไปบัลเล่เหรอลืมไปแล้วเนี่ยมันคือบัลเล่อะไปเรียกมาเดี๋ยวมาดูว่าแรงไหม Harumasa แรงไหม แรงไม่แรงไม่รู้เท่ ประมาณนี้แล้วกันพอ ก็คือเราก็ตีไปใช่ไหมมันจะมีเวลาให้ทั้งหมดสามนาที ตีไปให้ถึง สองหมื่น คะแนนครับ แล้วก็จะได้สามดาว อันนี้ก็คือศึกวิกฤตถ้าว่าทีเด็ดของศึกวิกฤตอ่ะมันไม่ได้ยากที่เราจะทำ สองหมื่น คะแนนนะ แต่ที่มันยากเนี่ยคือเราจะต้องมีเก้าตัวดิ แต่มันก็ควรลงให้ครบเพราะว่ามันจะมีของรางวัลให้ด้วย ฉันลืมพูดสิ่งสำคัญไปเรื่องหนึ่งนั่นก็คือใน patch นี้หลอด ultimate หรือที่เขาเรียกว่าหลอดเดซิเบลจะแยกกันแต่ละตัวละคร ถ้าเมื่อกี้ที่ให้ดู gameplay จะเห็นว่า สลับใช้ ulti กันไม่พักเลย ก็คือ ulti ตัวหนึ่งปุ๊บสับไป ulti อีกตัวหนึ่งสับไป ulti อีกตัวหนึ่ง ก็อัปเดตมาแบบนี้ฉันว่า meta การเล่นเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วก็ฉันว่าเกมมันสนุกขึ้นอ่ะ มันเหมือนแบบได้กดนู่นนี่นั่นมากขึ้น ทีนี้หลังจากที่มีการอัพ ulti แยกตัวละครเข้ามาเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึกว่า ตัวธาตุผิดปกติโคตรเก่งเลย เก่งขึ้นมากเลย โดยเฉพาะยานางิเลยแล้วกัน คือ ulti ของพวกตัวธาตุผิดปกติอะส่วนมากมันจะมีอะไรที่แบบมีความพิเศษเฉพาะตัวของมันอะพวกระบงระเบิดแบบเจนโดหรืออะไรเงี้ยที่ทำให้หลอด anomaly เพิ่มขึ้นเยอะๆอ๋อแต่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ เออคือการอัพหลอดเดซิเบลแยกกันอะหลอด ulti แยกกันอะฉันว่าสายสายไหนก็เก่งยกเว้นตัว support ได้ไหม ในบรรดาตัวละคร agent ทั้งหมดที่มี ฉันรู้สึกว่าตัว support ulti น่าจะดีกว่านี้อะให้อะไรที่มันมากกว่านี้ อย่างตัว stun ได้ Des อย่างตัว damage คือแรง อย่างตัวโจมตีผิดปกติคือ build หลอด anomaly ตัว sup เรียก support รวดเร็ว มันดูแบบไม่ว้าวแล้วกัน แต่ว่าในอนาคตฉันว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควรเลยฉันบอกเลยว่า patch นี้เล่นมันขึ้นมากๆ ต่อมาก็จะเป็นโหมดกิจกรรม คือในโหมดกิจกรรมที่เป็น Bangboo Defense คือกิจกรรมคือ Bangboo ปะทะสิ่งชั่วร้าย Bangboo versus Ethereal ประมาณนั้น ก็ในโหมดนี้พูดได้ง่ายเลยมันคือ Bangboo Defense อะคือเหมือนเราตั้งป้อม Bangboo พอตั้งป้อม Bangboo เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีพวก Ethereal ออกมา มีมอนออกมา เรียกง่ายๆแล้วกัน เราตั้งป้อม Bangboo มอนออกมาก็จะเดิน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 แล้วป้อมก็จะยิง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 อ่ะประมาณนั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่เรียกได้ว่าทำให้เราไม่อยากออกจากเกม Zenless Zone Zero อย่างแน่นอนอะโหมดนี้ประมาณนั้น อ่า นี่ก็เป็นภาพ gameplay บางส่วนละกันที่เอามาจากในไลฟ์ดูมันอะเพลินอะกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมการต่อจิ๊กซอว์สำหรับใครที่เล่นมาตลอดเนี่ยน่าจะได้เล่นไปบ้างแล้วเนาะกิจกรรมการต่อจิ๊กซอว์ที่สลับไปสลับมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เก่า patch ก่อนหน้านี้เคยมีจิ๊กซอว์มาแล้วก็เขาจะเพิ่มจิ๊กซอว์มาอ่าก็จะเป็นโหมดที่แบบไว้เล่นเพื่อเอาของรางวัลประมาณนั้นครับมันมีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่กิจกรรมครับแต่ว่ามันคือสิ่งที่หลายๆคนเรียกว่า request ไปทางผู้พัฒนาเกมแล้วกันถูกใจมากเลยฉันโคตรชอบผู้พัฒนาเกมนี้เลยจริงๆคือเหมือนแบบเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นใน commu แล้วเราไปบ่นไปบ่นไปบ่นอ่ะเออหรือว่าไปพูดว่าอะไรไม่ดีอ่ะอย่างทีวีอย่างเงี้ยเอาออกเลยเขาก็จะเหมือนแบบรับฟังแล้วก็จะพยายามหาวิธีการปรับเปลี่ยนหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกม Zenless Zone Zero อ่ะอาจจะทำให้บางคนเนี่ยต้องติดขัดอ่ะมันคือขนาดเกมไฟล์ใหญ่เกินไป ทุกคนเจอปัญหานี้ไหมครับ มันไฟล์ใหญ่มากเลยอะ ก็มีคนไปบ่นเรื่องนี้จนสุดท้ายครับ ใน patch หนึ่งจุดสี่ เขาประกาศเลยว่า เขาจะเพิ่มฟังก์ชันจัดการวิดีโอลงบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ อ้าว แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นในอุปกรณ์เคลื่อนที่ใด ๆ ก็ตามเนี่ย จะสามารถเลือกลบทรัพยากรบางอย่างออกไปได้ครับ อ่า ก็จะเป็นพวกนี้แหละ จะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับพวกเนื้อเรื่องวิดีโอเนื้อเรื่องทั้งหลาย แล้วเราก็สามารถจะโหลดกลับมาได้ถ้าเราต้องการจะดูอีก อ่า ประมาณนั้นผมไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อแบบ คือเขาเขาใส่ใจผู้เล่นมากเลย มันมันเป็นอะไรที่แบบฉันรู้สึกซาบซึ้งจริงว่ะอันเนี้ยมันแบบเออมันรู้สึกดีว่ากับเรื่องแบบเนี้ยแบบลบลบทรัพยากรบางอย่าง เพื่อให้แบบเกมมันลื่นขึ้น ไม่กินพื้นที่เครื่องเออเออดีมากเลย ประมาณนั้นนะครับ สรุปรวมฉันว่าสำหรับ patch หนึ่งจุดสี่ ก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวฉันคงทำลงลึกเป็นเรื่องๆอ่าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะในเรื่องอะไรเนาะคือตัวละครอะทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นพวกโหมดใหม่กิจใหม่หรืออะไรเงี้ยอ่าอาจจะไม่ทำแล้วกันต้องดูก่อนว่าแบบเออมันจำเป็นต้องทำไหมเพราะว่าส่วนมากแล้วอะฉันว่ามันเป็นเกมที่ซึมซับประสบการณ์ส่วนตัวเนาะก็เป็นเกม solo play ที่เล่นแล้วฉันก็อยากให้ทุกคนไปเจอกับความท้าทายด้วยตัวเองก่อนแล้วกันอ่าถ้าเจอแล้วมันติดขัดอะไรตรงไหนแล้วค่อยอยากได้เทคนิคนะอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึง ประมาณนี้สำหรับ patch หนึ่งจุดสี่อ๋อเดี๋ยวไม่พูดได้ยังไง และอันนี้สุดท้ายจริงๆ itemcode Miyabi Release ที่จะสามารถกดเติมได้ตั้งแต่วันที่อัพ patch หนึ่งจุดสี่ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบ โมงตรงตามเวลาประเทศไทยนะ ก็จะมีไอเทมเป็น Polychrome หกสิบ บวกกับ Denny หกพันหกร้อยหกสิบหก ใครที่ล็อกอินใครที่ไม่ได้เข้าเลยนะ ในช่วงนี้แล้วจะกลับมาเล่นนะ เขามีแจก แปดร้อย Polychrome ด้วยนะ เนื่องจาก Zenless Zone Zero ได้รับรางวัล Partner Award ในงาน PlayStation Partner Awards สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็อันนี้จะมีการแจกจริงๆใน patch หนึ่งจุดสี่ รวมกับกิจกรรมเนี้ยบอกเลยว่าแจกเยอะมาก รวมๆแล้วน่าจะได้ Polychrome กันเป็นหมื่นอะเปิดได้หนึ่งการันตีแน่ๆ ทุก ไอ ดี ที่ล็อกอินในช่วงนี้ที่กลับมาเล่น รวมถึงแบบเข้ามาล็อกอินเอาของตลอดใน patch หนึ่งจุดสี่ น่าจะมี Miyabi กันทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิด Miyabi แล้วกันอ่าสำหรับคนที่คิดจะเปิดนะก็ขอให้ทุกคนได้เนาะไม่หลุด rate กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบคลิปหวังว่าจะชอบเนาะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย